สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ผมกับพบกับช่อง
กินกับผัว
<laughs> กินกับผัวนะครับ
<laughs> กินกับผัวนะคะช่องนะคะมื้อนี้เฮ็ดเองนะคะพี่น้องก๋วยเตี๋ยว จัดหม้อใหญ่ ยั่วๆเบิ่งเนื้อที่ละพี่น้อง เนื้อเปื่อยเด้งๆค่ะเห็นบ่เห็นบ่
เฮ็ดเอง
แต่แซ่บกินอยู่ทงหน้าค่ะพี่น้องนั่นข้างหลังก็มีสระนะคะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง
แล้วอันนี้เขาเปิดแล้ว
มีบักพริกจีนำเด้อเนี่ยพริกจี
จี
จีบักพริกมาพร้อมมีกะปิพร้อม
กะปิพร้อมครับ
ค่ะ ใส่ละพอสอน อู้ยเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่นะคะ
มีแคบหมูพร้อมครับขาดบ่ได้ครับคือแคบหมูครับ
ขาดบ่ได้นะคะกินเบิดบ่คะนี่ อย่าว่านะคะ
โอ้ยถ้วยบักใหญ่ก๋วยเตี๋ยว้
โอ ยอีพ่ออีแม่ โพดโพบักโม่บักแตง
เส้นก็เบิดไปห่อใหญ่ห่อหนึ่ง
เนาะ ขอซิมน้ำก่อนเด้อ
<laughs>
ซิมน้ำก่อน นัวนะพ่อ
เป็นไง อืม เอาใส่เครื่องปรุงเนาะมื้อนี้
แซ่บ ใส่แล้วค่ะใส่ดีมันสิฟงใส่ตา
ใส่หลายบ่
หลาย เส้นมันหลายโพดบ่
เบิดเลยบ่
ใส่อ๋อแต่ว่าเขามีบักพริกจีนเนี่ย
จีเนาะ ใส่น้อยหนึ่ง
น้ำตาลมาค่ะน้ำเบิดแล้วบ่น้ำมันน่ะ
น้ำเราเบิดแล้ว
อิหยังละเหี่ย เชิด แซ่บคือเก่า พอแล้ว บ่มักหวาน กินบ่ได้จั่งใดก็กินบ่ได้
เป็นหยัง
เราบ่ได้เปิดมาเนาะ อ๋อได้ค่ะ นี่จ้ะยั่วๆจ้ะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง <laughs> เอาคนค่ะล่น
คนคนคน
ตะเกียบว่ามาจากอัน
ประมาณสาม
สามอัน
เผื่อไว้
เพื่อทุเรียนเนาะ
<laughs>
เพื่อทุเรียนนำนะคะ
อืมมันถ้วยใหญ่
คนก่อนพอ
มันหลายพร้อมถ้วยก็บ่แม่นใหญ่แล้วยัง
เนาะโอ้จ่อย
บ่พออยู่ครับ
คน โอ้ลูกชิ้นมันน่ะ ขอชิมลูกชิ้นก่อนเด้อพี่น้อง
ครับลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับ
นั่นแท้
อืม
คน คนค่ะ
แป๊บหนึ่ง
คือหอมกะปิห่วยๆแท้เนาะ ชิมกันได้จ้ะเอาออกนะจ๊ะน่ะ
จ้า
คนใหม่นะมันสม
นั่นบ่ หลายกินเบิดบ่น้อเอาให้เบิดเด้อ
อุ๊ยจ้ะเหี่ยอีกละ
เนี่ยบ่ ให้ทุเรียนเด้อ
ทุเรียน อ้าวทุเรียนก็มาเด้อพี่น้องมาเนี่ย เอาลูกอ่ะ ใส่บ่
เปรี้ยวอะ
ส้มบ่
ครับ
จังใส่หน่อยนึงก็เปรี้ยว แซ่บบ่
แซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเนี่ยคุยจังซี่ เนี่ย
ซุปกันนัวเนาะ
นัวบ่
พอดี
พอดีบ่ เข้ากันพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวกับบักพริกเนี่ย อ้าว
กินคำใหญ่ขออนุญาตกินคำใหญ่เด้อครับเด้อ
ค่ะ เผ็ดตัวหลังน้ำก็บ่มาเด้อ ลืมหอนน้ำ
พริกครับ
น้ำปลาบ่มันเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ เผ็ด เผ็ดครับ
เผ็ดพริก
อุ้ยเนื้อ
อยากสดน้ำนะ
เนื้อเปื่อยเอาเลยค่ะ ดังๆกว่านี้นะคะ เบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ
เนื้อเปื่อยอยู่ไสน้อ
เนื้อเปื่อยอยู่ไสน้อ แบบหลายบ่ต้องกลัวค่ะ ต้องย้านมันเบิดนะคะ
ว่าสิซิมเนื้อเปื่อยนะครับ
ชิมนะคะ
เอ็นแก้วครับ เอ็นแก้ว
เฮ็ดไว้หม้อแบบนี้พี่น้อง แม่มาพอดี ก็เลยเฮ็ดให้หลานกินนำ
คำใหญ่พี่น้อง <coughs> คำใหญ่นะ
ค่ะ ตามพริก พริกนำก้น
อืม อืม
คือสิบ่เผ็ดเนาะ บักพริกนั้นคือสิหวานเนาะพ่อเนาะ ซิมเอ็นแก้วกันเด้อ เบิดบ่เนี่ย
เบิด พริกหวานหวาน
พริกหวานเนาะ
เส้นครับ
ตามด้วยบักพริก บักพริกจี่ กินจั่งใดก็แซ่บ ปลาบ่อนบ่
อืม
ปลา พี้ เนื้ออยู่ทางพี้ ข้างล่าง
ทิชชู่ก็ลงเนาะพี่น้อง
ลืมหน้าลืมหลังตั้งแต่ใส่ <coughs> เอาน้ำแข็งใส่อันกระติกใส่อันแก้วไว้ ยังลืมฮอดเอามา
อืม
กินน้ำในสระ ต้องกินน้ำแข็งค่ะ น้ำในสระค่ะ
เนื้อเปื่อยนุ่มนี่ครับ
ตายแล้ว ลมคือบ่ดวง คำใหญ่ๆ โซ่เบิ่ง
พี่น้อง
มาบ แซ่บบ่ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บ
แซ่บ
<laughs> บ่ว่าพี่น้องมันบ่ฮู้นำดอก ว่าแซ่บบ่แซ่บ ฮ้อน ฮ้อนแฮง ฟ้าครึ้มอยู่หั่น ลมบ่ล่วง ฝนบ่ตก คือจั่งรินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนาะ
เป็นเอา
พริกอีกไหม บ่เผ็ดเนาะ บักพริกเนาะ
พริกหวาน
พริกหวานบ่คะอันนี้เนื้อเปื่อยนะ เนี่ย
ครับ
เนื้อนี่เออ ผมสิซิมเนื้อ
เปื่อยนะครับพี่น้อง คำใหญ่เลย
อันหนึ่งสองสาม เผ็ด ว่าบ่เผ็ดมันก็เผ็ดอิหยังวะ
คำใหญ่เลยครับพี่น้อง
ค่ะคำใหญ่เลยค่ะ กินคำใหญ่นำบ่ได้บ่ อ่ะผลลิ้นล่ะ
ตำหมูกรอบครับ
แคบหมู ลูกชิ้น เด้งๆ
กรอบปะ
ฮ้อนยังจ้า
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้อง
น้ำก็น้ำบ่เย็นในรถ
อุ้ยสงสัย
กินละ
อยาก
น้ำมันหน่อยสำเนาะ
นะครับนะ คำนี้เป็นน่าแสบเนาะ
แซ่บค่ะ หน่อยปะทุเรียนอยากอยู่บ่ลูก แซ่บ
แคบหมูให้ทุเรียนนะ
แคบหมู คาแขวคาข้าง หอม
เตี๋ยวถ้วยใหญ่แฮงอิ่มอยู่3มื้อเด้อพี่น้องข้อยกินผู้เดียวนี่
คือเก่า กินคือเก่ามื้อแลงก็กินคือเก่า
<laughs> แต่ก็กินคือเก่า
เอาให้เบิดเด้อพ่อ อิ่มแล้ว
จ้าเบิดอยู่แล้ว
น้ำ น้ำก่อน กินน้ำก่อน อิ่ม อิ่มคัก เอาอีกบ่พริกจี
พักก่อนเผ็ด
เผ็ดอยู่บ้าง ฮ้อน
น้ำนัวมันอยู่ขอนพี่น้อง
น้ำนัว <laughs> ชิมดู แซ่บบ่เป็นตาเปิดร้านได้บ่จ้า
ได้ <coughs> น้องแซ่บคนอื่นก็ต้องแซ่บคือนำเราล่ะ
โอ้ย ทางตาซะ
<laughs>
<laughs>
คำใหญ่เลยพี่น้อง
นั่งเบิ่งนั่งให้กำลังใจก่อน เพราะว่าอิ่มแฮง กินหน่อยเดียวก็อิ่มเดี๋ยวนี้ อยากน้ำเย็นๆเนาะ
แม่น
เอาเบิ่ง
คำใหญ่
อุ้ย เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เนื้อเปื่อย ลองกินแต่เนื้อบ่บ่ ลองกินแต่เนื้อ ซอยตอนน้อยโพด กำลังสิเป็น
เออ มดกัดเด้อมื้อนี้ <laughs>
เอ็นแก้ว
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเปื่อยเปื่อยนี่ค่ะ
บ่ได้เปื่อยธรรมดาเด้พี่น้อง เปื่อยเปื่อย
เปื่อยเปื่อย ต้มตั้งแต่จักโมง แต่
9 โมง
3 โมงบ่
แม่น จนฮอดจักโมง จนฮอดเที่ยงครึ่ง
กินแล้วก็สิได้ไปฮับแม่อีกนะ อิหยัง ไปแล้วพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะกินแล้ว
ครับ
พอแล้ว
จั่งพ้อกันอีกเมนูใหม่นะครับเด้อ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย